คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้เห็นไปเมื่อกี้นี้เราอยู่กันนอกสถานที่นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่งานสนุกฟันแฟร์ครั้งที่ 12 ที่โรงเหล้าแสงจันทร์พระราม 2 นะฮะที่ใส่แว่นอย่างเงี้ยเพราะว่าวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ศิลปินคนหนึ่งที่แบบลุคแกแบบไปไหนมาไหนแกใส่แว่นตลอดไม่รู้เป็นไงก็เลยแบบ ใส่ด้วยดีกว่าจะได้เข้ากัน วันนี้ศิลปินที่มาในงานนี้ทั้งหมดนะฮะ ที่เราจะสัมภาษณ์อยู่ในนี้แล้วไม่ใช่ MJ เหมันไม่ใช่เปิ้ลไอรินไม่ใช่เท่งเถิดเทิง ไม่ใช่ Lady Saver เพราะ Lady Saver เพิ่งออกไปไม่นานนี้โน้ตมหัศจรรย์ ก็ออกบ่อยแล้วออยธนภัทรเร็วๆนี้มีการสัมภาษณ์แบบแปลกๆกับพี่แกแน่แต่คนที่มาสัมภาษณ์ในวันนี้คือคนนี้ครับ สุไทรงาม เจ้าของเพลงหมาเดือนเก้าและล่าสุดก็คือ G-string ฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับพี่แกกันว่าทำไมแกถึง ออกเพลงได้แรงและถูกใจผู้ชายหลายๆคนแต่ทำไมแกถึงโดนแบนเดี๋ยวไปดูกันฮะ
รักที่สุด อุตส่าห์รักสุนัขไม่รับประทาน จีสตริงยังไม่ทันยัง ก็ทิ้งกันซะแล้วแก สะบัดตูดไปให้ท่าคนอื่น ลื่นลงบอกก่อนจีนแชร์อกสุขไม่น้อยมีเขาคอย take care แต่ว่าฉันจะตาย ตายไปกับคำว่ารัก ของเธอ ที่พ เธอพูดออกมาว่าจับใจ คืนวันก่อนยังอ่อนอ้อนนอนแนบกายคืนนี้หนีหายทิ้งไว้แค่จีสตริง มักง่ายนายเร็วจริงๆได้แล้วทิ้งโอ้ยเจ็บใจ ขอเสียงสาวโสดหน่อยแล้ว ร้ายที่สุด สิ่งที่รัก เจอหักอกฉัน รักไม่จริง หลอกใช้กัน หมดความสำคัญและลอยแพ สะบัดตูดไปให้ท่าคนอื่น เลื่อนลงบอกก็ดีแช อกสุขไม่น้อยมีเขาคอย take care แต่ว่าฉันจะตายพอมา ตายไปกับคำว่ารัก ลูกของเธอ ที่พร่ำเพลอพูดออกมาว่าจับใจ คืนวันก่อนยังอ่อนอ้อนนอนแนบกายคืนนี้หนีหายทิ้งไว้แค่จีสตริงมักง่ายนายเร็วจริงๆได้แล้วทิ้งโอ้ยเจ็บใจ ตายไปกับคำว่ารักลูกของเธอ ที่พร่ำเพลอพูดออกมาว่าจับใจ คืนวันก่อนยังอ่อนนอนนอนแนบกายคืนนี้หนีหายทิ้งไว้แค่จีสตริงมักง่ายนายเร็วจริงๆได้แล้วทิ้งโอ้ยเจ็บใจ เจ็บใจ ใครโสดช่วยปลอบที ทำไมมันหมาเดือนเก้าอย่างนี้ เมื่อสายตามองเห็นเธอกลายเป็นของคนอื่น ฉันได้แต่ยืนตาค้างปากแข็งพูดไม่ออก เธอนอกใจ แอ มีใคร ทั้งที่ฉันก็ยังไม่หมดน้ำยา รักเธอยิ่งนักอกหักก็เลยเจ็บเหลือ ไม่คิดไม่นึกว่าเธอจะทำร้ายกัน ได้ลงคอ อุตส่าห์ไว้ใจมาเดือนเก้าออกลายแล้วใช่ไหมเธอ ดอกเดียวจากฉันมันเลยไม่พออยากใส่ ไม่อิ่มใช่ไหม ถึงไปให้ใครละเลง อดอยากปากหมอง พี่ไม่ต้องน้องทำเอง ส่งเสียงร้องเองเองถึงอกถึงใจ โอ้ยอยากเอาไม้ฟาดกลางโซโล่ รักเธอยิ่งนักอกหักก็เลยเจ็บเหลือไม่คิดไม่นึกว่าเธอจะทำร้ายกัน ได้ลงคอ อุตส่าห์ไว้ใจมาเดือนเก้าออกลายแล้วใช่ไหมเธอ จากฉันเลยไม่พออย่าใส่ ไม่อิ่มใช่ไหม ถึงไปให้ใครละเลง อดอยากปากมอง พี่ไม่ต้องน้องทำเอง ส่งเสียงร้องเองเองถึงอกถึงใจ โอ้ยดอกเดียวจากฉันมันเลยไม่พออย่าใส่ ไม่อิ่มใช่ไหม ถึงไปให้ใครละเลง อดอยากปากมอง พี่ไม่ต้องน้องทำเอง ส่งเสียงร้องเองเองถึงอกถึงใจ ร้องมา โอ้ยอยากเอาไม้ฟาดกลาง
เอาละครับตอนนี้พี่สุก็เล่นเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวรอพี่สุลงมาครับ พี่สุครับลงได้แล้วครับลงได้แล้วครับ นะฮะก็คือคนที่เรารอวันนี้ก็คือพี่สุไทรงามนะฮะสวัสดีพี่สุก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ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 
พี่ ผมบอกก่อนเลยพี่อย่าเอากีตาร์ทุ่มใส่ผมนะ
อ๋อไม่ครับไม่ใช่เสกโลโซ
เอาไม่ให้อุ้ยว่าจะพูดเล่นเองพี่เอาไปเล่นซะละไปเดี๋ยวเราไปหาที่เงียบๆนั่งคุยดีกว่าเพราะตอนนี้ก็เรียกว่าศิลปินยังมาอย่างคับคั่ง
ได้ครับได้ได้ ได้ครับ
แต่มีคนแอบมองเราอยู่
ครับเดี๋ยว
นะฮะมองด้วยยิ้มด้วย
ได้เลย ได้
พี่ วันนี้พี่มาเล่นในงานอะไรนะฮะ
อ๋อผมมาเล่นงานสนุกฟันแฟร์นะครับครั้งที่ 12ของคลื่น
ครับ
94.5 นะครับคลื่นสนุกสุนิยมครับ
ฮะ ครับผมเป็นยังไงบ้างคืนนี้เขายังเปิดเพลงพี่อยู่หรือเปล่า
ครับ เขาก็เปิดอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็ได้ยินข่าวว่าแฟนเพลงเขาก็ชอบเพลงหลายๆเพลงของผมอยู่นะครับ
เออ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพลงจีสตริงเพลงหมาเดือนเก้าแล้วก็เพลงลิ้นทองสองแฉกครับตอนนี้ก็ขอกันมาอยู่
ครับผม อืม อืม
ครับ
ก็เพลงที่เมื่อกี้ผมบอกว่าทำไมเขายังเปิดของพี่อยู่ก็คือว่ามีข่าวว่าบางคลื่น
ครับ ครับ
เขาสั่งแบนเพลงของพี่
ก็มีนะก็มีคนพูดแล้วก็
อืม
มีแฟนเพลง เขาขอเพลงไปแล้วเขาไม่ได้ฟังก็เหมือนแบบว่าดีเจบางคนก็ไม่เปิดให้ว่าอาจจะโดนแบนซึ่งผมก็คิดว่ามองเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานะว่า
อืม
ความคิดคนอาจจะมองเพลงผมอาจจะดูแรงไปหรือว่าอาจจะไม่น่าเปิดบ้างเราก็เข้าใจว่า
อืม อืม อืม
มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะครับ
แต่มันจะอยู่ที่การใช้ภาษาหรือเปล่า
เพลง ผมว่าเพลงผมไม่มีคำหยาบเลยนะ
อืม
ไม่มีคำหยาบแต่ว่า อาจจะไปแปลความหมายแบบว่าอาจจะดูแบบว่า
อืม
สังคมไทยอาจจะรับไม่ได้หรือเปล่า
อืม
ซึ่งเจตนาของผมคือมันเป็นเพื่อความบันเทิงอะครับหลักๆนะ
อืม เป็นเพื่อความบันเทิงโดยหลักๆแต่ถามถึงการใช้ภาษาแบบ
ครับ
อาจจะมองเห็นภาพ
มันเป็นคำที่เขาใช้อยู่แล้วนะเพลงผมนะถ้าพูดผมไม่ได้คิดคำใหม่หรอกมันเป็นคำที่สังคมเขาพูดกันอยู่แล้วแล้วก็
อืม อืม ครับ
อาจจะแซวกันใน
อืม
พูดง่ายๆคือจิโก้แซว
อืม
ทะลึ่งตึงตังบ้างนิดหน่อยแต่มันไม่ใช่คำหยาบอย่างนั้นหรอก
อืม มันก็ไม่ใช่คำหยาบเลยถ้าเกิดเรามองกันในเพลงหมาเดือนเก้า
ครับ ครับ ครับ
หมาเดือนเก้า ก็ไม่มีคำหยาบเลย
ก็ไม่มีนะผมก็ว่าไม่มี <laughs> ก็แต่ก็มันอาจจะมองมุมมองของแต่ละคนนั้นก็แล้วแต่ว่าสังคมไทยอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า ครับ
จะมีพวกที่ ชอบวิจารณ์อะไรต่างๆนะซึ่งเราเข้าใจอยู่แล้วเราคิดว่าอยู่แล้วก่อนทำเพลงว่าอาจจะมีคนที่ไม่ชอบเพลงเราซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
เพราะว่าคนไทยแบบ พูดง่ายๆก็ มือถือสากปากถือศีล
อืม
ตัวเอง คิดว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วก็วิจารณ์คนอื่นจับกลุ่มกันนินทาคนนั้นคนนี้ประมาณนั้นผมเข้าใจอยู่นะผมไม่ซีเรียส
อืม มันก็ยังมีอยู่นะ
ผมไม่ซีเรียสผมไม่ซีเรียส
แล้วพี่แบบบางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นกระแส
ครับ
พี่จะสร้างกระแสหรือเปล่ากับการที่ใช้คำที่อ้าวมันไม่ได้เป็นคำหยาบมันไม่ใช่มี พอสมัยพ่อขุนรามไม่มีตัวสัตว์เลื้อยคลานวิ่งแต่มันอาจจะเป็นคำที่เห็นภาพเป็นอะไรสร้างกระแสเพื่อที่จะให้เป็นข่าวหรือเปล่า
อ๋อ ก็คือผมทำเพลงมาประมาณ10 10 10 11 12 ปีนี้ก็
อืม
ผมไม่มีความจำเป็นที่ไม่ต้องสร้างกระแสอะไรมากมายแต่ว่าผมต้องการสร้างสีสันอะไรใหม่ๆเฉยๆนะ
อืม อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยผมทำเพลงมาเนี่ย
ครับ
สมัยนั้นเป็นสไตล์เพื่อชีวิต
อืมอืมอืม
แบบเพราะฟังแบบสบายๆผมก็ทำมาละ
อืม อืม
ผมก็ทำมาจนอิ่มตัวแล้วก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆ
อืม
ที่ เหมือนแบบทำกับข้าวเนี่ยทำอะไรที่มันหวานๆจืดๆมันน่าเบื่อคนทำเองก็เบื่อคนฟังเองก็อาจจะเบื่อผมก็เลยปรับเปลี่ยนอะไรให้มันดูมีสีสันขึ้นมาบ้าง
อืม อืม ทุกวันกินแต่ไข่เจียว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 
ครับ ประมาณนะครับ
วันนี้อยากใส่หมูสับลงไป
ก็อาจจะมีแบบว่าบางคนเฮ้ยทำไมเปลี่ยนไปวะอาจจะมองเราว่า
อืม
เพลงมันแรงขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆนะซึ่งผมคิดไว้อยู่แล้วนะว่าอาจจะมีบางคนที่เขาไม่ชอบในลักษณะที่การที่เราปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง
ครับ อืม อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติครับ
หลายๆคนรับไม่ได้ถึงขั้นรับไม่ได้มีไหมพี่
มีครับ
สุไทรงามอยู่ๆมาเป็นหมาเดือนเก้าเอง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 อย่างเงี้ย
มี ก็ยอมรับว่ามีนะ
อืม
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายอย่าง ซึ่ง เราเข้าใจว่าเขาอาจ จะมองเราว่า สุไทรงามนี่ต้องร้องเพลงซึ้งๆหวานๆอย่างเดียวแต่วันดีคืนดีลุกขึ้นมาร้องเพลงแบบว่าแรงๆเนี่ยอาจจะ
อืม อืม
มองว่า เราก้าวร้าวเราไม่ใช่คนดีของเขาอีกต่อไป
อ่า
ซึ่งมันไม่เกี่ยวนี่คือเสียงเพลงนี่คือดนตรีผมทำมาเพื่อที่จะปลอบประโลมเอาใจอารมณ์คนที่อยากจะฟังเพลงแรงๆบ้าง
อืม คือคนอกหักทุกคนมันต้องมี feel อะที่แบบว่าเอ้ยทำไมมันไม่ได้แบบว่าฉันรักเธอเธอไม่รักฉันแค่นั้นบางคน
ครับ คือ <laughs> ผมจะเล่าให้ฟังว่า
เออ
บางคนถามว่าที่มาที่ไปของเพลงหมาเดือนเก้าที่มันแรงๆเนี่ย
อืม อืม
ที่มาที่ไปมันคือเขียนจากเรื่องจริงนะ
อืม
ผมยกตัวอย่างว่าเวลา ผ่านไปคนเรารักกันเนี่ยนะรักนอนอยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
วันหนึ่งเราเปิดประตูห้องเข้าไปเนี่ย
ครับ
เห็นแฟนของเรากำลังมีอะไรกับคนอื่นอยู่เนี่ย
อืม
อารมณ์แรกมันต้องแบบว่า
โกรธโมโห
มันต้องโกรธ จะให้ไปบอกว่าฉันรักเธอเนี่ยมันไม่ได้นะนี่
จะให้เดินออกไปว่าเธอทำอะไรอยู่
ใช่คือสิ่งที่ผมอยากจะถึงคือผมอยากจะเอาใจบุคคลเหล่านั้นที่เขาเครียดเขามี
อืม เออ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 
ถ้าจะไปพูดแบบว่าเราเจ็บธรรมดามันก็อาจจะไม่สะใจคนกลุ่มเหล่านั้นผมก็เลยอยากจะเหมือนว่าปลอบประโลมให้เขาระบายไปกับเพลงผมเท่านั้น
อ่า อืม
ซึ่งเพลงผมก็อาจจะตอบสนองในบางกลุ่มแต่บางคนเขาอาจจะไม่ชอบผมก็เข้าใจอยู่แล้วผมไม่ซีเรียสครับ
อ่าอ่าอ่า ก็คือเหมือนกับพี่ต้องการจะบอกว่ามันไม่มีหรอกที่อารมณ์ที่แบบว่า มีแฟนเรากำลังมีอะไรกับใครแล้วเดินเข้าไปตัวเอง
ใช่ครับ ครับ
ตัวเองทำอะไรอยู่
มันไม่มีครับ <laughs> มันไม่มีนี่คือความจริงผมเขียนเพลงจากความเป็นจริงเท่านั้นเอง
อืม อืม ครับ
ก็ไม่มีอะไรเลยครับ
แล้วพอมาถึงซิงเกิลล่าสุด
ครับ
เอาก่อนซิงเกิลล่าสุดดีกว่า
ซิงเกิลแรกที่เพลงกระแสก็คือลิ้นทองสองแฉก
นี่น้องสองแฉก
แล้วก็หมาเดือนเก้าแล้วก็จีสตริงล่าสุด
ครับ จีสติงเป็นกระแสอีกไหมพี่
เป็นครับ เพลงนี้บอกตรงว่าก็โดนแบนหลายคลื่นหลายช่องเหมือนกัน
เออ เป็นกระแสในที่นี้คือ บางช่องก็บอกว่า MV แรงไป
ผมว่ามองไม่แรงเลยแรงตรงไหน เพลงอื่นแรงกว่าผมอีกนะ ก็
เราอย่าไปเทียบกับเพลงอื่น
เราไปเทียบไป
เราบอกว่าของเราเขาติมาตรงไหนพี่
บอกว่า ผมก็คือในสายตาที่ผมมองเพลงเนี่ยทั้ง
อืมอืม
MV ทั้งเนื้อเพลงเนี่ย
อืม
เพลงนี้เพลงผมว่าเป็นเพลงสนุกแบบว่าน่ารักด้วยซ้ำไปนะคือแค่ผมเอาจีสตริงมาเล่นเนี่ย
อืม อืม อืม
เขาอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่มัน
คือมันสิ่งที่ควรปกปิดคุณเอามาเหวี่ยงกัน
ก็มันก็เหมือน คืออาจจะไม่มีใครกล้าขึ้นมาพูดตรงนี้อาจจะมองเป็นเหมือนกลุ่มคนโรคจิตอะไรเหล่านั้นหรือเปล่า
อืม
ซึ่ง
อืม
ความบันเทิงมันเกิดได้ทุกที่เมื่อเขาอาจจะซีเรียสเกินไป
อืม อ่าอ่า
กับการใช้คำต่างๆนานาหรือเปล่าว่าเพลงนี้ที่มาที่ไปก็คือ
อืมอืม
สมัยก่อนเนี่ยคนรักกันเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าถ้าเลิกกันเร็วก็หม้อข้าวยังไม่ทำทันดำแต่พอยุคนี้ผมก็อยากให้คนสนใจเพลงผมมากก็
หม้อข้าวยังไม่ทันดำ อืม อืม
เอา G-string มาเล่นซึ่งมันก็ไม่ได้หยาบคายอะไรคนก็ใส่กันบ้างอยู่ทั่วไป
อืม อืม อืม
แล้วก็บอกว่ายัง G-string ยังไม่ทันยานก็เลิกกันซะแล้วมันก็สนุกสนานไปว่าบางคนเขาอาจจะแล้ว ที่จริง ผมก็ซีเรียสนะว่า
อืมอืม
บางเพลงมันไม่น่าแบนมันก็โดนแบนอีกจนได้
อ่าอ่า
เขาอาจจะมอง character เราเปลี่ยนไปแบบว่า
อืม
เฮ้ยสุไทรงาม
สุสร้างภาพเปล่าวะ
ร้องเพลงอะไร
เออ
มึงต้องจับตาสังเกตการ
เออ
อย่างดีว่ามันเพลงมันน่าเกลียดอะไรหรือเปล่า
อืม อืมอืม
ซึ่งจริงๆว่าผมไม่ได้มีจุดประสงค์เหล่านั้นเลยเพราะผมทำเพลงเพื่อที่จะ
อืม
ให้ทุกคนสนุกแล้วก็บันเทิงไปกับเพลงเฉย
เป็นอีกมุมมองหนึ่งดีกว่าใช่ไหมเป็นอีกมุมมองหนึ่งของคนที่ทำเพลง
ๆครับ ครับ
มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโลกสวย
ครับ
<laughs> ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบนั่งคุยกันตัวเองค้าขายแต่เป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับใช่ มันเป็นอารมณ์เพลงครับ
อืม